เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ผมไปเที่ยวบ้านญาติที่ต่างจังหวัด ช่วงนั้นเป็นเทศกาลสำคัญ ญาติผมเตรียมของไหว้มากมาย แต่ที่สะดุดตาผมคือขนมโบราณสีดำคล้ำ กลิ่นแปลกๆ ลุงบอกว่าอย่าแตะต้อง เพราะเป็นของไหว้คำสาป คืนนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมแอบหยิบขนมมากิน รสชาติขมฝื่นติดลิ้น พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆเข้ามาในตัว ตอนแรกก็แค่ปวดหัว แต่พอตกดึกเริ่มมีอาการเหมือนคนจมน้ำ หายใจไม่ออก ผมร้องโวยวาย ญาติญาติตกใจตื่น ลุงรีบทำพิธีปัดรังควาน บอกว่าผมโดนคำสาปของบรรพบุรุษที่หวงของไหว้เข้าแล้ว ลุงสวดภาวนาอยู่หลายชั่วโมง กว่าอาการผมจะดีขึ้น หลังจากวันนั้นผมไม่กล้าแตะต้องของไหว้อีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าลองดีกับของที่เขาห้าม เพราะผลลัพธ์มันอาจจะร้ายแรงถึงชีวิต และอาจตายโหงได้เลยทีเดียว